สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ที่เข้ามานั่งทานอาหารที่ร้าน ร้านอะไรเนี่ย
ผักหวาน
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ผัก
ก๋วยเตี๋ยวผักหวานอ่าอยู่ตรงวัดจีน วัดสุวรรณดาราม วัดสุวรรณดารามเอ่อที่เป็นวัดต้นตระกูลของรัชกาลที่หนึ่งอะค่ะก็ทุกคนจะรู้จักนะคะ จะอยู่ตรงแถวแถวทางที่จะไปป้อมเพชรอะค่ะ อยู่บริเวณแถวแถวเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ป้อมเพชร แต่ตรงนี้ยังไม่ถึงป้อมเพชรดีนะคะ ตรงนี้อยู่ทางด้าน ถ้าออกมาจากเจ้าพรม มาจากเจ้าพรมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปากทางเป็นป้ายของวัดสุวรรณดารามนะคะ จะต้องผ่านร้านนี้ก่อน อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงไปก็จะเป็นวัดสุวรรณดารามอยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เบาๆนะคะ <laughs> เบาๆสี่จานมีก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นอะไรเอ่ย
เส้นเล็กค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็ก อันนี้เป็นราดหน้าเส้นใหญ่ อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นใหญ่เนื้อเปื่อยนะคะ โอเค ลุยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดการสี่จานนี้ให้หมดภายในสิบนาที <laughs> เวอร์ไป โอเคนะคะ หิวแล้วเดี๋ยวทานทานข้าวกันนะคะทุกคน ก็ร้านนี้คงทุกคนน่าจะรู้จักร้านนี้แล้วล่ะ เพราะว่าที่เห็นมีหลายๆคนมาเช็คอินที่นี่กันเยอะแยะมากมายเลยนะ โอเคเนาะ น่ากินมากเลยอะ ลุยเลยค่ะ